ทายาทแย่งเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินทรัพย์มรดกจะมาอ้างการครอบครองปรปักษ์ได้จริงเหรอ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช หลายคนนะฮะพ่อแม่ตายทีนี้ทรัพย์มรดกก็ยังไม่ได้มีการแบ่งกันทายาทหลายคนต่างจ้องที่จะชิงจะแย่งจะไขว่คว้าเอามาเป็นของตัวเองบางคนก็เข้าไปทำประโยชน์ทำไร่ทำนาทำสวนบางคนก็มีการไปกั้นแนวเขตบางคนก็มีการแอบโอนใส่ชื่อตัวเองโดยไม่บอกพี่บอกน้อง ทีนี้ปัญหาเมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นนะครับหลายคนก็มักที่จะอ้างว่า แย่งการครอบครองนะครับทำประโยชน์มาเกิน10ปีได้ปรปักษ์ในที่ดินนะฮะทายาทอื่นหมดสิทธิ์หรือโอนเป็นชื่อตัวเองแล้วมีการเข้าทำประโยชน์อ้างการแย่งการครอบครองเพื่อที่จะได้สิทธิ์คนเดียวในที่ดินดังกล่าว นะครับแต่ทีนี้ในหลักของกฎหมายแล้วเนี่ยทายาทเนี่ยสามารถที่จะอ้างกันได้จริงเหรอ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะเราต้องมาดูในหลักของการแย่งการครอบครองกันนะว่ากรณีที่ดินจริงอยู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 ได้กำหนดไว้ว่านะครับบุคคลใดครอบครองที่ดินของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองเกิน10ปีถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ครอบครองเกิน5ปีผู้นั้นได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ หลายคนชอบถือหลักตัวนี้ในการที่จะเข้าครอบครองแย่งหรือเข้าไปฉกชิงทรัพย์ตรงนี้มาเป็นของตัวเองคนเดียวซึ่งหลักใหญ่ของตัวนี้คือ1จะต้องมีการครอบครองที่ดินของผู้อื่นนะครับ2ก็คือโดยสงบเปิดเผย3เจตนาเป็นเจ้าของนะครับ4ก็คือครบ10ปีและ5ปีในกรณีสังหาริมทรัพย์ แต่ทีนี้ทรัพย์มรดกต้องเข้าใจว่าเมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับมรดกจะตกทอดมาแก่ทายาททุกคน บุคคลซึ่งไปยึดถือที่ดินตรงนั้นไว้ในฐานะทายาทโดยธรรมก็ดีหรือครอบครองในฐานะผู้จัดการมรดกก็ดีตามกฎหมายจะถือว่าบุคคลนั้นครอบครองแทนทายาททุกๆคนนะฮะเพราะมันได้มาเป็นกอง ฉะนั้นเมื่อคุณเข้าไปแตะต้องกองมรดกตรงนี้ก็จะถือว่าคุณครอบครองแทนคนอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากรณียังไม่มีการแบ่งปันกันหรือหารือกันหรือตกลงกันว่าจะมีการแบ่งทรัพย์มรดกการแบ่งทรัพย์มรดกนะฮะอาจจะเป็นการต่างฝ่ายต่างตกลงที่จะเข้าแย่งการครอบครองแบ่งการครอบครองชัดเจนทุกคนหรือทำเป็นหนังสือก็ได้แต่ตราบใดที่ยังไม่มีการตกลงกันนั่นคือยังไม่ได้มีการแบ่ง ตรงนี้มีแนวฎีกาวางเรื่องนี้ไว้นะฮะให้แนวการวินิจฉัยในเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยว่าการครอบครองที่ดินซึ่งเป็น กองมรดกของทายาททุกคนหรือเป็นกองมรดกของผู้ตายอยู่จะถือว่าคุณแย่งการครอบครองกันได้จริงเหรอ เป็นฎีกาที่ 5396/2539 นะฮะ จำเลยรับโอนที่ดินพิพาทมานะครับในฐานะเป็นมรดกของมอม้านะครับโดยที่ยังไม่ได้แบ่งให้ทายาทคนอื่นต่อมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกของ ผู้จัดการของมอแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกของนายมอม้านี่แหละถือว่าจำเลยที่1ครอบครองที่ดินพิพาทแทนทายาทอื่น โดยที่จำเลยยังไม่ได้มีการบอกกล่าวเปลี่ยนเจตนาไปยังทายาทอื่นว่าจะยึดถือเพื่อตน ดังนั้นแม้จะครอบครองอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะอ้างสิทธิการครอบครองปรปักษ์ได้ ถ้าตามหลักของฎีกาตรงนี้คือในกรณีว่ายังไม่ได้แบ่งคุณยังไม่มีการบอกกล่าวแก่ทายาททุกคนว่าจะแบ่งปันกันคุณจะครอบครองมาเป็น10ปี20ปี50ปี60ปีก็แล้วแต่นะฮะคุณจะไม่สามารถอ้างสิทธิการครอบครองปรปักษ์ไปยันทายาทคนอื่นได้เมื่อเขาฟ้องเรียกร้องมาคุณต้องไปอ้างเรื่องอื่นนะฮะเพื่อที่จะต่อสู้ว่าเป็นของคุณคนเดียวแล้วนะแต่คุณจะอ้างการเข้าทำประโยชน์อ้างการใส่ชื่ออ้างการครอบครองว่าคุณแย่งมาจากคนอื่นแต่นานแล้วเนี่ยกฎหมายถือว่าไม่ได้เพราะว่าการครอบครองในฐานะทายาทหรือในฐานะผู้จัดการมรดกเขาถือว่าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไว้เพื่อคุณเอง นะฮะคุณถือครองแทนทายาทอื่นถ้าคุณมีเจตนาที่จะเอาเพื่อคุณแล้วนะคุณต้องมีหนังสือจดหมายบอกไปหาทุกคนว่าข้าพเจ้าจะยึดแล้วนะข้าพเจ้าจะยักยอกแล้วนะ ต้องบอกให้ชัดเจนว่าจะเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือว่ายึดถือเพื่อพวกคุณคือข้าพเจ้าจะเอาแต่เพียงผู้เดียวนะฮะเป็นหนังสือบอกกล่าวตอบรับไปหาทายาทไม่ใช่ว่าบอกไปแล้วเขาทราบไม่ทราบนะคุณต้องมีใบตอบรับคือไปรษณีย์ของเป็นใบของไปรษณีย์ตอบรับและมีลายเซ็นเข้ามาว่าได้แจ้งแล้วนะว่าทรัพย์มรดกของนายนี้เป็นของข้าพเจ้าโดยสมบูรณ์แล้วหากจะโต้แย้งให้คัดค้านภายใน15วัน ต้องมีหนังสือเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือไปแบบนี้จึงจะเริ่มนับการครอบครองปรปักษ์เป็น1วัน2วันไปจนครบ10ปีในกรณีโฉนดที่ดินคุณก็จะได้ กรรมสิทธิ์ในกรณีนส.3 ปีเดียวคุณบอกไปแค่ปีเดียวแล้วไม่มีใครมาโต้แย้งขอแบ่งคุณได้สิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองทันทีนะครับตรงนี้ก็ถือว่ามรดกก็ควรที่จะตกทอดแก่ทายาททุกคนการที่ทายาทแอบเข้าไปทำประโยชน์ พี่น้องบางคนอยู่ไกลเข้ามาไม่ได้คุณก็ฉวยโอกาสเข้าไปแย่งซะไปปลูกผักไปทำนาไปปลูกอ้อยหรือแอบโอนใส่ชื่อคุณไว้ฉะนั้นตามหลักของกฎหมายคุณจะครอบครองชั่วนาตาปียังไงก็ช่างคุณไม่สามารถอ้างสิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้เลยนะฮะไปตรวจสอบกันนะครับใครมีทรัพย์มรดกที่ยังไม่ได้แบ่งทายาทคนใดครอบครองไว้คุณก็ไปสามารถฟ้องแบ่งได้เรียกคืนเข้ามาแบ่งได้นะฮะหรือไปสอบถามดูได้ว่าปัจจุบันถึงไหนยังไงนะฮะสามารถที่จะนำเรื่องขึ้นสู่ศาลเพื่อให้ศาลตัดสินให้ทำการแบ่งให้ทายาททุกคนได้ต่อไปมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ